พ้อกันอยู่กลางป่าแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ฟ้าครึ้มครับ มื้อเช้าฝนรินมาน้อยหนึ่งครับ น้อยเดียว มื้อนี้ก็สิมาตามหาเหง้าผักหวานคือเก่าครับ มาหาต้นผักหวานคือเก่าครับ เอาผักหวานไปชำลงถุงครับ จักสิติดบ่ติดดอกครับพี่น้อง นะครับ ว่าสิเอาป่าเพ็กพวกนี้ออกครับ สิได้เข้าเฮ็ดประโยชน์ในที่ตรงนี้เนาะครับเนาะ มันมีต้นไม้กะต้นใหญ่กับบ่ได้หลายครับ มีแต่ต้น ส่วนหลายจะเป็นไม้ฮกซื่อๆครับ แล้วก็ฮก ฮกนำเพ็ก ฮกนำโจดครับ ส่วนหลายสิเป็นกอเพ็กกอโจด นี่พี่น้อง แนวเขตแปลงที่ผมซื้อใหม่ ธงสีฟ้าๆนะครับ ซื้อต่อจาก นะครับ จากญาติพี่น้องกันครับ ธงสีฟ้าๆนะครับเนาะ ฝั่งนี้ก็เป็นแนวนี้ครับ ห้อยทางไว้นะครับ โอ้ สีฟ้าๆหนึ่งลงไป ยาวลงไปฮอดทุ่งนาหม่องที่ผมทำนาแหละครับ ติดกันกับแปลงของคุณยายสะอาดครับ บัดนี้ก็เลยว่าสิเอาป่าเพ็กเอาหยังออกครับ สิได้เข้าเฮ็ดประโยชน์ในที่ตรงนี้นะครับเนาะ ย่างเบิ่งมันก็บ่มีไม้ใหญ่ครับ ส่วนหลายสิเป็นเพ็ก เป็นโจด เป็นไม้น้อยๆจังซี้ล่ะครับ ฮกๆ ครับ ถัดออกมาตรงนี้ก็เป็นป่าอ้อยพ่อใหญ่ศักดิ์แล้วครับ เอารถไถมาไถพอดีครับ ไถมาไถปลูกอ้อยพอดี มันฮกนำเพ็กนำโจดซื่อๆเด้อพี่น้อง ไม้ใหญ่ไม้งามบ่มีครับ ไม้เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานบ่มี จั่งซี้ก็ยืนต้นตายแล้ว ตายแล้วต้นฮัง ต้นฮังไง ฮกคัก หน้าฝนยังฮก กอโจดหลาย นี่ครับต้นผักหวาน เอ้ย ติดให้บ่เนาะ เอาไปแล้วก็ได้ คันว่าเอาไปปลูกเลยก็เสียดายไหมครับ ผักหวาน บางคนก็ว่าเปอร์เซ็นต์ติดมันหน่อย นี่ครับต้นหนึ่ง เฮ้ย ปวกขึ้นมัน ปวกนี่ยังมาเก่งเลย ขึ้นฮอดต้นผักหวาน ทางนี้ก็สิได้สับเอาแล้วครับ เพราะว่าเวลาเราไปใส่ถุงยังเก่งก็ได้เอาประมาณนี้ ครับ มันเลื่อยยาวไปพี้เด้อพี่น้อง ผมว่าไปอีกเป็นหลายหลายเมตรครับ อันนี้ฮากน้อย ครับ โอ้ ตัวนี้ได้ฮากดีกว่าทุกต้นครับ เนี่ย ต้นนี้ได้ฮากดีกว่าทุกต้นครับ สวยงามครับต้นนี้ ได้มาแล้วครับ สองเหง้าครับ นี่เหง้าหนึ่ง นี่เหง้าหนึ่งครับ เหง้าใหญ่ เมื่อวานได้แปดต้น ทั้งต้นน้อยต้นใหญ่ครับ จุดนี้อีกสองต้นครับ ต้นหนึ่งอยู่หั่น ต้นหนึ่งอยู่นี่ครับ เมื่อวานบ่ได้มาเก็บเอายอดมัน หวานป่า ไปประมาณนี้ครับต้นนี้ ทรงเขาดีอยู่ครับ ขอให้ติดเด้อครับพี่น้อง <laughs> ที่จริงมันก็มีพันธุ์ขายอยู่ครับ ต้นผักหวาน ป่าผักหวานอย่างนี้ครับ แต่ว่าเสียดาย เสียดายต้นในป่าครับ เพิ่นว่าโอกาสติดน้อยอยู่ครับ ซุมไทบ้านเพิ่นว่า เอาไปขุด ขุดไปปลูกมันก็ตายคือเก่าหั่นล่ะ ว่าซั่น มันเป็นต้นแก่ ว่าซั่น เพิ่นว่า ก็ลองเบิ่งครับพี่น้อง ติดก็ดี บ่ติดก็แล้วไปครับ ที่จริงคันได้ดินอ้อมฮากมันไปนำนี่สิดีครับ แต่อันนี้เบิ่งครับ เบิ่งขี้ดิน มันเป็นหิน <laughs> เป็นหินเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่ครับ ขุดก็ยากแล้ว ขุดออกมาก็แตก ก็เลยได้แบบนี้ครับ เอา ส่ำนี้ก็ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง ดีกว่าบ่ลองครับ ดีกว่าบ่ลอง เหลือต้นหนึ่งหั่นครับ ครับ ได้มาสองกิ่ง สองเหง้าแล้วครับ อันนี้ก็ต้นนี้ครับ นี่ใหญ่เติบครับพี่น้อง แตกกิ่งก้านสาขาหลาย แต่ว่าเอาได้บ่เนาะต้นนี้ ต้นหนึ่งอยู่ทางในครับ อยู่ทางในพุ่น เหง้าใหญ่ครับ เหง้านี่ฮากหลาย พี่ก็แม่นครับ นี่ก็แม่น นี่ก็แม่นครับ โอ้ เมื่อยพี่น้องเมื่อย เอาไง ค่อยแซะเอาครับบัดนี้ ซุมใบแบบนี้เพิ่นบอกให้เด็ดถิ่มแล้วนะครับนี่ มันเป็นใบที่มันยอดครับ ถ้ายอดผักหวานมันต้องออกยอดแบบยอดนี่ครับ นี่ ซุมจั่งซี้ออกมาเนี่ยก็เป็นใบแล้วครับนี่ ผักหวาน อายุจักปีบ่ครับ เกิดมาก็เห็นเลย ผม 30 กว่าแล้ว <laughs> คุณปู่ผักหวาน พี่น้อง คุณปู่ผักหวานครับ เกิดมาก็เห็นแล้วครับต้นนี้ ครับ ฮากมันลงเลิก ให้ขุดยากขึ้นหน่อยครับ เนี่ย ครับ เหง้าสุดท้ายพี่น้อง เหง้านี่ก็สิพอแล้วครับ เหง้าสุดท้ายครับ เหง้าสุดท้าย แข็งคัก บ่มีไหทองคำซ่อนมรดกพ่อใหญ่อยู่กลางป่านี่บ่ ไหคำ <laughs> แข็งแท้ คือทุกข์คือยากแท้ มือแตกหมดพี่น้อง ได้เลือด มือบอบบาง เอ้า ฮากมันตัวนี้ โอ้ นะ สับถึงเอาพอดี ครับ พอแล้วครับมื้อนี้ ได้หลายต้นละ ห้า หกต้นครับ หกต้น เจ็ดต้น สรุปมื้อนี้ได้มีแต่งาง มีแต่เหง้างามๆ กว่ามื้อวานครับ ถือว่าได้เหง้างามๆ ได้ฮากหลายกว่าเก่าครับ แต่ว่าคันยาวหลายก็ได้ตัดออกคือเก่าครับ มันยามไปซ้ำลงถุง ยาวหลายก็เกินถุงครับ โอ้ ติดเบิดนี่ก็สนุกกินแล้วครับ ยามมันติด หันบ่ติดนี่แล้ว ปัญหามัน เบิ่งต้นนี้ครับ ฮากหลายอยู่ครับ แต่ว่าเฮ็ดได้สิลงถุงได้เบิด เออ เสียดาย ฮากใหญ่อยู่เด้ หยิบออกจักหน่อยครับ ยาวโพด ให้มันเข้าถุงได้ ให้มันม่วนอยู่ข้างในนี่ครับ ถ้าติดก็สิติดต้นแบบนี้แหละครับ ต้นฮากหลายๆนี่ครับ คิดว่าพี่น้อง เอาครับ ดินปลูกครับ ซื้อมาครับ ดินปลูก ดินปลูก มีแต่คนว่ามันสิบ่ติดเด้อครับ เพิ่นว่าผักหวานป่ามันปลูกยาก ผมก็ เอา ผมก็ลองเบิ่งครับ มันปล่อยไว้อยู่โคก มันก็เสียดายซื่อๆครับ ถิ่มซื่อๆ เอามาเฮ็ดจั่งซี้ครับ โอ้ย บ่ติดก็แล้วแต่เพิ่น ต้นมันติดเฮาก็ดีใจนะครับ แล้วก็รดน้ำ หาไม้มาค้ำจักหน่อยครับ เดี๋ยวปลูกแล้วค่อยสิเอาไม้ค้ำแล้วก็มัดเชือกจักหน่อย ยอดบักหลาย ยอดยังมีอยู่ครับ เอาครับ เดี๋ยวผมสิเอาใส่กระถางให้เบิด ใส่ถุงให้เบิด แล้วค่อยเบิ่งเทื่อเดียวครับ มาหด แผนกหด
จากไปไปหนึ่งสอง
นี่ครับ ได้เท่าไหร่แล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 15 15 ต้นครับพี่น้อง ไปเอาสองมื้อ ผักหวานป่า จักสิรอดหรือสิยังครับ อันนี้ฮากเหง้าใหญ่ ผมใส่กระสอบนี่เลยครับ กระสอบใหญ่เลย อย่าเฮ็ดให้มันถืกง่ามันเด้อลูก เพราะง่ามันสิหัก
น้ำหมด เติมน้ำหมดนะครับ เอ็มก็จะทำให้ดูนะ
ครับ ประมาณนี้ครับ คลิปนี้ บ่าวหนองบัวขออนุญาตลาไปก่อนครับ ค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับ ผักหวาน
ถ้ามันตก
ถ้าติดกะ
มันก็แล้วดิน
ติดบ่ติดค่อยเบิ่งกันครับ
เพราะว่าเพื่อนก็คือว่ากับกัน
พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผู้ใดทาแป้งให้
คุณครูครับ
เบ้อคักแต่ว่า